คำถามนะบอกว่า คนที่เราเคารพแต่ทำผิดศีลข้อ3เรารู้แล้วทำใจไม่ได้ขอคำแนะนำนะ มองเป็นอนัตตาให้เป็นนะครับ คือเวลาที่เรา จะทำความเข้าใจพุทธศาสนาเนี่ยท่านให้ทำความเข้าใจ นับเริ่มจากเห็นลมหายใจเนี่ยไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตน นะแล้วก็ขยายขอบเขตลามออกไปอิริยาบถนี้ก็ไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตนนะความสุขความทุกข์ที่เกิดขึ้นในกายใจนี้ก็ไม่ใช่ตัวตนนะมันไม่เที่ยงเดี๋ยวมันก็สุขเดี๋ยวมันก็ทุกข์สลับไปสลับมานะความคิดจะดีจะชั่วก็ตามในหัวของเราเองก็ไม่ใช่ตัวตนนะฮะบางทีเรายังไม่เข้าใจตัวเองเลยเมื่อวานเนี่ยคิดไปอย่างนั้นเข้าไปได้ยังไงนะนั่นก็เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมันไม่ใช่ตัวนี้แล้วมันเปลี่ยนไปแล้ว ทีนี้พอเราเห็นความไม่ใช่ตัวตนของตัวเองได้เป็นตัวตั้ง เราก็จะพลอยมองเห็นสิ่งอื่นนะไม่ใช่ตัวตนไปด้วย คือพูดง่ายๆว่าถ้าเราได้ความเข้าใจจากตรงนี้นะอนัตตาธรรมภายในเราจะไปเห็นอนัตตาภายนอกได้ ตามไปด้วยแต่ถ้าหากว่า เราไม่สามารถเห็นตัวนี้โดยความเป็นอนัตตาได้เนี่ยเราก็จะไปยึดอยู่เนี่ยอย่างมีข้อแม้นะในกรณีนี้ว่าเรามีความเคารพเรามี ความรู้สึกเลื่อมใสหรือมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะที่ จะทำให้ยึดติดอะ ว่าเขาน่าจะดีนะเขาน่าจะเป็นคนที่ไม่มีความด่างพร้อยน่าจะเป็นคนที่อยู่บนเส้นทางกรรมสีขาวไม่หลงไปในเส้นทางกรรมสีดำเลยอะไรแบบนี้นะเราก็จะ มีข้ออ้างที่จะยึด แต่ถ้าเราแม่นนะที่จะมองเข้ามาว่าแม้แต่ตัวเราเองแม้แต่กายนี้ใจนี้เราก็ควบคุมให้มันอยู่ในร่องในรอยตลอดเวลาไม่ได้นะมันขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยบีบคั้นแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าใจเนี่ยจะปฏิเสธหรือว่ายอมรับนะไอ้เหยื่อล่อที่มันมา วางอยู่ตรงหน้า มาจ่ออยู่ตรงหน้าเนี่ยให้ตะครุบเนี่ยนะ พอ เรา มองออกมานะว่าที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้ดีได้ตลอดเราก็จะเริ่มทำใจได้ว่าเส้นทางกรรม ของแต่ละคนเนี่ยนะมันพาไป สู่อะไรอย่างหนึ่งเสมออย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสนะสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมเนี่ยนะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับแต่ละคนมีเส้นทางกรรมของตัวเองแล้วก็ไปฉุดกระชากลากถูให้คนอื่นเข้ามาเดินตามเส้นทางกรรมของเราเนี่ยนะด้วยกำลังเนี่ยมันไม่ได้ นะถ้าเราจะทำได้เนี่ยมันก็คือว่ามีจังหวะมีโอกาสนะที่จะพูดให้เขาคลิก นะซึ่งไม่ใช่ด้วยการพูดบังคับไม่ใช่ด้วยการใช้อุบายหลอกล่ออะไรเล็กๆน้อยๆแล้วมันจะ เกิดความรู้สึกโอ้โหตาสว่างตามเรากันได้นะมันไม่ใช่ง่ายแบบนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของกามคุณเนี่ยนะ พระพุทธเจ้าท่านยังตรัสเลยบอกว่าช้างเนี่ยนะยอมกับมนต์สะกดได้นะแต่ ถ้ากามราคะเนี่ยถ้าตกมันขึ้นมาเพราะกามราคะเนี่ยมันวิ่งกระเจิดกระเจิงไม่สนใจนะมนต์ชนิดไหนๆในโลกก็สะกด ช้างไม่ให้ไป หาตัวเมียไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับก็ ความจริงนะฮะประจำโลกประจำจักรวาลนี้ก็คือกามเนี่ยมันมีอำนาจใหญ่สุดแล้วถ้ากามไม่มีอำนาจใหญ่เนี่ยนะมันฉุดให้สัตว์โลกเนี่ยจมอยู่กับมันไม่ได้หรอก มันเป็นสิ่งที่มีอำนาจสูงสุดนะเหนือจิตเหนือใจเรามันขึ้นอยู่กับว่าใจของแต่ละคนเนี่ยจะครองตนอยู่ในกรอบของศีลธรรมแค่ไหนมันต้องอาศัยความเต็มใจและต้องอาศัยพละกำลังนะกำลังใจ จากตัวเองที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะที่มันเห็นโทษเห็นภัยของการหลงเข้าไปใน ข้อกาเมเนี่ย ถ้าไม่เห็นด้วยตนเองเนี่ยใครมาชวนให้เห็นนะใครมาชี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะเป็นไปได้เลยนะครับ คุณคิดง่ายๆถึงสภาพของช้าง นะช้างตกมันเนี่ยช้างที่มันกำลังอยากจะไปหาตัวเมียให้ได้เนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสนะว่าแม้แต่มนต์สะกดเนี่ยก็ห้ามไม่อยู่นะเอาให้อยู่ไม่ได้แล้วมนุษย์เนี่ยที่มัน มีความลุ่มหลงยิ่งกว่าช้างอีกนะ <laughs> แล้วก็มีความสามารถที่จะดิ้นรนนะที่จะพุ่งไปหาเป้าหมายคือกาม นะได้ยิ่งกว่าช้างเนี่ยมันจะไปห้ามอยู่ได้อย่างไร อันเนี้ยก็ทำใจนะ